ตำบักหุ่งพี่น้อง ถ้าตำบักหุ่งเป็นตาแซ่บบ่ <laughs> ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งเสริมหน่อไม้พี่น้องเอ๋ย เอาใส่หลายๆ ก่อน มีแต่ผู้ใหญ่ดอกกิน เป็นตาเผ็ดอยู่ดอกว่าเนาะ เอา ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ใส่บักเขือเทศ ใส่บักนาว ใส่บักเขือเทศ ใส่บักกอก แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่ผู้กินเนาะ ผู้ตำก็ว่ามันแซ่บสุดๆ น่ะเนาะพี่น้อง มากินนำกันเด้อ ใส่บักกอกพร้อม ใส่ปลาร้า ใส่ผงนัว ใส่ผงนัว หยอดน้ำตาลนิดนึง ใส่น้ำปลาร้า เข้มข้นจักหน่อย อิหยัง ตอนบักหุ่งลงยั่วบัดทีนี้ แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่ผู้กิน ผู้ตำก็ว่ามันแซ่บ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาร้าอีกก่อนจักหน่อย ลืมเอากะปูดองมานำ อยู่ในถัง บู๊ย แต่แซ่บแท้วะ เป็นตาเผ็ดแท้เนาะ พริกนี่ เผ็ดก็กินโลด บ่แม่นเด็กน้อยดอกนะพี่น้องเอ้ย ฮ่า แซ่บแต่แซ่บ หอมห่วยๆ ซิมกันเด้อบัดนี้ เผ็ดอยู่เด้อ เขียนเลย ใส่น้ำตาลอีกก่อน แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บแล้ว แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บตั๊ว ว่ามันผู้ตำนี่แซ่บสุดๆ เลยนะ พี่น้อง หน้าตาเป็นจั่งซี้ล่ะ แซ่บตาหน่าย ทักทายค่ะ